คุณไม่เคยเห็นเวฟรุ่นนี้ คุณไม่เคยได้ยินเสียงของมันมาก่อน ไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะนี่อาจจะเป็นเวฟที่หายากที่สุดในประเทศไทย ทางฝั่งซ้ายของเครื่อง รถคันนี้ไม่จำเป็นต้องมีแป้นเกียร์ เพราะมันไม่ต้องเข้าเกียร์ ขาสตาร์ทจากที่แต่เดิมอยู่ฝั่งขวาก็ถูกย้ายมาฝั่งซ้าย และถูกแทนที่ด้วยชุดชาร์จคลัตช์ top speed ของมันยังคงเป็นที่ถกเถียงกันในสากลโลก วันนี้เราจะมาทำการไขความลับนี้กัน และนี่คือ Honda Wave 110i AT
และคันที่อยู่ข้างหน้าผมนะครับก็คือเจ้า Honda Wave 110 AT ตอนนี้ที่ผมได้เพิ่มเติมเสริมแต่งไปก็คือมีท่อนะครับ ท่อนี้เป็นท่อ โยชิมุระ ดึกดำบรรพ์เป็นซากฟอสซิลเลยทีเดียวนะ ผมคิดว่าเพื่อนๆหลายคนคงจะเป็นเหมือนผมอ่ะคือเรา รถรุ่นนี้นี่คือเราเห็นได้น้อยมาก แล้วพอเห็นแต่ละทีเนี่ยมันก็เกิดความสงสัยว่าเฮ้ย ถ้าไอ้เวฟรุ่นนี้มันใส่ท่อเสียงมันจะดังยังไงวะ มันจะดังเหมือนคลิกไหมดังเหมือน PCX ไหมหรือว่าดังเหมือนเวฟ110ธรรมดา เดี๋ยวผมจะเบิ้ลตัวเปล่าให้ดูก่อนนะครับ อันนี้คือล้อยังไม่แตะพื้นนะ เป็นไง เสียงมันแรงใช่ไหม ไป เดี๋ยวเราไปลองกัน ตอนนี้ผมก็อยู่ในสวนยางใครก็ไม่รู้นะครับ มีคนกรีดยางอยู่ด้วยเห็นไหม ไปดีกว่านะ ก่อนที่คนที่กรีดยางก็จะแจ้งตำรวจมาจับ ดูจากที่ผมเบิ้ลไปเมื่อกี้แล้วเพื่อนๆคิดว่า รถผมเนี่ยจะได้ top speed เท่าไหร่ เม้นกันเอาไว้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ระหว่างขับไปก็ขอรีวิวเจ้ารถคันนี้หน่อยนะครับ รถคันนี้เป็นรถเวฟออโต้ ที่ออกมาพร้อมเวฟ110ในตัวล้อแรกๆนะฮะ เวฟตัวนี้นี่น่าเสียดายมากที่มันไม่ได้ไปต่อนะครับ มันถูกวางขายเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นเอง แล้วก็เลิกขายไปเลย เพราะว่าดูเหมือนหลังจากปีแรกที่วางขายเนี่ย ก็ยอดขายก็ไม่ได้ดีเท่าที่ควรนะ ดูเหมือนน่าจะไปไม่รอดนะเพราะว่าตลาดตอนนั้นคือคนคงงงๆอ่ะว่าเฮ้ย รถเวฟ110แต่ว่าขับเหมือนกับคลิกขับเหมือนกับ PCX คนคงงงๆกันอ่ะซึ่งตอนนี้ก็กลายเป็นรถ rare bike อีกหนึ่งคันของประเทศไทยไปเลยทีเดียว ส่วนเรื่องของ feeling ในการขับขี่ตอนนี้ที่ผมขี่ดูผมก็รู้สึกว่า มันจะว่ามันเหมือนกับคลิกที่อยู่ในร่างเวฟสักทีเดียวไหมผมก็ว่าไม่เหมือนนะถ้าเป็นรถสายพานโดยกำเนิดเนี่ยผมรู้สึกว่า อัตราเร่งตอนออกตัวเนี่ยมันจะพุ่งปีดพุ่งปีดมากกว่านี้นะครับ แต่สำหรับเจ้าเวฟออโต้เนี่ย รู้สึกว่ามันค่อยๆไหลอะค่อยๆไหลพุ่งไปนะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวผมบิดให้ดู เห็นปะ อันนี้คือบิดหมดปลอกแล้วนะ รอบเครื่องเนี่ยมันจะค่อนข้างต่ำนะครับเหมือนรถมันอืดๆทื่อๆไม่มีกำลังค่อยๆไหลไปเรื่อยๆ เสียงนี่ผมฟังผมว่ามันเหมือน X-Max มากอ่ะคือ มันรอบต่ำอ่ะ รอบมันไม่กวาดไปข้างหน้าสักทีมันขี่แต่แบบว่าอยู่แต่รอบต่ำๆ เสียงมันเลยทุ้มๆมาก อ่ะเดี๋ยวแซงกระบะให้ดูอันนี้คือบิดหมดปลอกแล้วนะ อัตราเร่งแบบโคตรชิวเสียงท่อเหมือนสำนักแต่งแต่บิดทีนี่กูนึกว่าสำนักสงฆ์ ฮึบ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  ฮึบแซงพ้นอยู่ อันนี้บิดหมดปลอกแล้วนะ ที่ผมไม่ค่อยได้ขี่คันนี้ให้เพื่อนๆดูเลยเนี่ยเพราะว่าช่วงตอนผมได้รถคันนี้มาใหม่ๆเนี่ยผมมีปัญหากับสายพานบ่อยมากเลยผมตีกับแม่งบ่อยมากเพราะเรื่องสายพานขาดเนี่ยแหละ
รถกูควันขึ้นอีก เป็นไรวะเนี่ย ในกล้องอาจจะมองไม่เห็นนะครับแต่ตอนนี้รถผมควันขึ้นนะครับแล้วก็สตาร์ท เอา โอ้โหดูควันขึ้น กินแบบหมูย่างโทบุโตะนะฮะ
ตั้งแต่เอารถคันนี้มารถผมก็สายพานขาดไป5 เส้นแล้วนะ ก็มันเกิดมาจากชามหลังที่มัน เหมือนกับว่ามัน อะไรว่ามันสึกหรอมันสึกหรอแล้วพอชามหน้ามันขยายตัวปุ๊บ ชามหลังอะไรทุยชามหลังมันไม่ได้มีประสิทธิสัมพันธ์ต่อชามหน้าด้วยเลยอ่ะ มันก็เลยเกิดการดึงสายพานกันไปกันมาจนมันขาดนะครับ แต่ตอนนี้ผมก็ได้เปลี่ยนละ เบิกศูนย์นะฮะแค่ชามหลังนี่ก็ โดนไป 2,000 กว่าบาทเลยนะครับ บอกเลยว่าจุกอกจุกใจนะฮะ อันนี้ก็ไม่ได้ถือว่าผมคิดว่ารถผมไม่น่าจะจบนะเพราะว่าเสียงโซ่ราวลิ้นนี่ก็ดังมากเลย คิดว่าเปลี่ยนโซ่ราวลิ้นแล้วอัตราเร่งน่าจะพุ่งไปกว่านี้นะคิดว่านะแค่คิดว่าเอาละโอเคเราถึงถนนสี่เลนละเดี๋ยวเพื่อนๆเม้นกันไปเลยนะคิดว่าผมจะทำ top speed ของเจ้าเวฟออโต้นี้ได้เท่าไหร่นะครับ ไปสู้เขาบักโต้วันนี้ฉันจะให้แกตามหา100 GPS ให้ได้เลยทีเดียว100 GPS นี่ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานสำหรับเวฟ110นะครับ นี่แซงรถกระบะ โอ้โหนี่คือบิดมาปอกกันนะมันแซงได้แค่นี้แหละ แซงพ้นไหมเนี่ย โอเคพ้นอยู่ กระบะเขาจนต้องชะลอให้เราไป โอ้มีคราบน้ำมันด้วยแหมว่าจะเทโค้งซะหน่อย โอ้ยคราบน้ำมันมันเยอะใช่ไหม มา burn ยางหน่อยไหมเอาเลิกเอาใช้ burn ยางไม่ไปวะ เอ้ยไปอยู่ไปอยู่ ไปอยู่นิดนึง มาพร้อมแล้วไปแล้วครับโอ้โหหมอบ ไปแล้วฮะจังหวะนี้ โอ้โหเข็มไม้ไม่กระติกเลยครับ โอ้โหจะโดนหกล้อดูดไหมเนี่ย โอ้สายแบก แบกเยอะจัง หมอบไปหมอบ มันจะได้เท่าไหร่วะเนี่ย หมดยังเนี่ย หมดยังวะ โอเคผมรู้สึกว่าหมอบกับไม่หมอบน่าจะมีค่าเท่ากันนะ ผมไม่รู้ว่าตอนนี้กี่ GPS นะครับ เดี๋ยวข้างหน้าเป็นทางลงเนินผมคิดว่าทางลงเนินข้างหน้าน่าจะช่วย ให้ผมได้เลขสวยๆกว่านี้ ปวดหลังชิบหาย วันนี้ฉันจะต้องได้100 GPS ให้ได้ ฉันจะต้องให้ได้100 GPS ให้ได้เลย ยา โอ้โห แวว125 102แซงไปชิวๆเดี๋ยวเรามาดูตูด125กันดีกว่านะครับ125แหวกลงไปไหนแล้วเร็ว125แหวกลง โอ้โห125แหวกลมเห็นผลเห็นผลไหมเห็นผลไหมไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แต่ที่รู้ๆคือพี่125ก็ห่างไปเรื่อยๆนะโอเคครับข้างหน้าก็ เป็นเนินนะฮะเดี๋ยวจะลองขึ้นเนินดู ว่าน้องโตโต้ขอโทษเสียงหลงเลยว่าน้องโตโต้จะทำได้ดีแค่ไหน ไปแล้วเว้ยน้องโตโต้ของผมขึ้นเนินแล้วไปเลย ลูกพ่อไปเลยนายต้องทำได้ เอาเชิญหมอบช่วยเลย ไม่ช่วยใช่ไหมไม่น่าจะช่วย โอ้โห วิ่งยังเร็วกว่า เอ้ยทางลงเนินว่ะทางลงเนินว่ะ เอาละผมหวังว่าผมจะได้ top speed จากทางลงนี้ ไปแล้ว หมอบช่วยนิดนึง เฮ้ยรอบตัดว่ะ เฮ้ยรอบตัดว่ะเมื่อกี้ ได้เท่าไหร่วะเนี่ยรอบตัดจากที่ขับดูผมก็ คิดว่าน่าจะรู้แล้วแหละว่า top speed ของบักโต้เนี่ยมันไม่น่าจะถึง100เพื่อนๆที่ดูช่องผมเนี่ยใครขับเวฟออโต้อยู่ช่วยเม้นบอกหน่อยนะครับว่าเวฟออโต้ของเพื่อนๆเนี่ยมันวิ่งได้เร็วเท่ารถผมป่ะอยากรู้ ว่า top speed ของรถเพื่อนๆเนี่ยมันเร็วเท่ารถผมหรือเปล่านะ เดี๋ยว ขึ้นเนินอีกทีนึงผมตอนนี้ผมปั่นรอบรอละ ไปแล้วขึ้นเนิน บึนบึน บึนบึน บึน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  นี่ได้แค่นี้จริงเหรอเนี่ย โอ้โห ลุงที่เดินอยู่ข้างๆยังดูเหมือนจะเร็วกว่าอยู่เลย นี่หมดปอกแล้วนะ เว้ยผมอยากเอาคันนี้ไปแบบบุรีรัมย์1,000 เมตรมากเลย ไปลงแข่งรุ่นประหยัดน้ำมัน แต่ก็จากที่ผมหาข้อมูลมาไอ้เวฟ110 AT นี่มันก็ไม่ได้ประหยัดน้ำมัน เท่ากับพวก เวฟมีเกียร์นะเวฟมีเกียร์ผมรู้สึกว่าจะประหยัดน้ำมันเยอะกว่าอีก อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยชิ้นส่วน ของรถที่มันเยอะมันต้องแบ่งกำลังไปใช้งานในส่วนนู้นส่วนนี้ส่วนนั้นมันก็เลยจะทำให้กินน้ำมันมากกว่านะครับ นี่สิ่งที่110ไม่มี สิ่งที่110ธรรมดาไม่มีคือเอาขาตั้งลงแล้วรถดับด้วยนะครับเป็นไงว้า หล่อเท่เลยท่อ โอเคนะครับสำหรับคลิปทดสอบสมรรถนะเวฟ110 AT นี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับที่จริงรถผมเนี่ยมันก็ยังไม่ทันสมบูรณ์ 100% นะผมว่าคือเรายังไม่แกะดูข้างในไง ว่าข้างในเครื่องเนี่ยมันสภาพประมาณไหนนะครับรถเดิมๆออกจากศูนย์เนี่ยผมว่ายังไงก็แรงกว่านี้แน่นอนเพราะว่าผมเห็น คนแถวบ้านผมขี่นะก็รู้สึกว่าเอ้ยมันน่าจะแรงกว่านี้อ่ะเขาวิ่งแบบชิวๆฉลุยฉลุยเลยแต่ว่ารถผมเนี่ยเดี๋ยวต้องไป รื้อดูข้างในนะครับว่ามันเป็นยังไงตอนนี้คือผมได้รื้อแค่ฝั่ง ทางนี้นะครับฝั่งคลัตช์เฉยๆก็มีการ ไล่เม็ดไประดับหนึ่งแล้วนะครับผมไล่เบอร์12 14นะครับเดี๋ยวใช่ป่าวะเปิดดูกัน12 15ตอนแรกนี่คือผมกะว่าผมจะเอาเวฟออโต้เนี่ยมาวางเครื่อง CBR 300แต่ทีนี้คือผมก็มานึกดูแล้วว่าเอ้ยรถคันนี้เราก็ซื้อมาในราคาที่ ค่อนข้างถูกนะมันมีทะเบียนแต่มันไม่มีเล่มนะ พอมันไม่มีเล่มแล้วเนี่ยเวลาเราจะลงทุนอะไรกับรถคันนี้หรือว่าเราจะจัดเต็มใส่ของอะไรเงี้ยมันทำโดยไม่สบายใจอ่ะ ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวถ้าเราจะทำอะไรที่มันจัดเต็มกว่านี้เดี๋ยวเราไปหาซื้อรถมีทะเบียนมาทำดีกว่าส่วนรถคันนี้ก็ ไหนๆก็ซื้อมาละ เคยขายไปแล้วด้วยรอบนึงแต่แม่งขายไปปุ๊บเจ้าของใหม่เขาเอาไปขี่แป๊บเดียวแล้วก็สายพานขาดแล้วก็เอามาคืนผมนะครับคือเหมือนกับรถคันนี้คือมันไล่ไม่ยอมไปนะฮะ ขายไปแล้วก็กลับมาที่เดิมมันอาจจะมีความผูกพันอะไรกับผมก็ได้อะก็เลยเก็บมันไว้แล้วกัน นะ เดี๋ยวไว้ในคลิปหน้าเนี่ยถ้าผมมีความกระตือรือร้นอยากซนทำอะไรเกี่ยวกับเครื่องตัวนี้อีกนะเพราะว่า บักได้หลอดตัดวะ เพราะว่าผมก็อยากทำเหมือนกันนะผมอยากสัมผัสอารมณ์ที่แบบว่าเอ้ย รถเวฟออโต้แบบเปิดลอยเปิดลอยเปิดลอยเงี้ยมันเป็นยังไง เดี๋ยววันหน้าผมลองดูแน่ครับจัดไปอ่ะสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันเอาไว้ถ้าวันหน้ามีอะไรจะถ่ายอีกเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับผมขอบคุณที่รับชมจนจบคลิป สวัสดีครับ ว่าไงพ่อใหญ่ขับสปาร์คนาโนนายอยากจะลองอิทธิฤทธิ์ของเวฟออโต้ไหมฮะไอยามาฮ่า เดี๋ยวเจอฮอนด้าเดี๋ยวจะรู้สึกว่าแถวนี้ใครใหญ่เพราะเขาจ่ายผม
สวัสดีครับโอเคหลังจากที่เราเอาเวฟออโต้ไปซัดมาเมื่อวานนะ วันนี้รถผมก็ได้ เน่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆอาจจะได้ยินเสียงอะไรดังๆนะฮะ รถผมมันวิ่งได้แค่นี้ผมก็เลยฝืนวิ่งต่อไปอย่างช้าๆนะครับ ถ้าจอดนี่คือดับเลยนะ เสียงดังมากอะ วาล์วชนลูกวะใช่ไหม เนี่ย โอเคนี่เริ่มบิดไม่ออก ครับ แล้วก็ดับในที่สุดนะให้ตายสิ เนี่ยกระเติบมาได้ทีละนิดทีละนิดจะถึงแล้วเนี่ยอ่ะ ผมรู้สึกว่าเหมือนพักไว้สักแป๊บมันก็จะสตาร์ทติดแล้วก็ขี่ได้ต่อนะไม่รู้เป็นอาการของอะไร เดี๋ยวผมพักมันไว้สักแป๊บนึง แล้วก็สตาร์ทแล้วผมก็จะ กระดึบกระดึบต่อจนไปถึงตรงนู้นนะครับ ใช่ โอ้ดูดิซาเล้งยังแซง เป็นอะไรเนี่ยโอเคนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับน้องโต้ของเรา ได้ สวรรคตแล้วนะ ไม่นะ น้องโต้มันเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย พอหายจากเรื่องสายพานปุ๊บปัญหาใหม่มาเลยทันที ลูกติด เยี่ยม